ท่านอนุทินอนุญาตแล้วนะ บอกเต็มที่เลยนะ ทหารไทยเต็มที่เลยนะ ถ้าเปิดศึกอีกครั้งหนึ่งไม่มีเลี้ยง
นี่คุณบุ๋มผมจะอธิบายให้ฟังผู้นำเวียดนามเนี่ยเขาผ่านการรบมาเยอะ
ค่ะ อืม
ในคนที่เป็นผู้นำตอนนี้ก็ผ่านสงคราม
ค่ะ
ผมเป็นห่วงอย่างเดียวนะคุณหนูคุณอนุทินเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดกรณีที่ต้องรบแตกหักจริงๆเนี่ยเพราะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมันต้องลุกเข้าไปในกัมพูชาคุณบุ๋มเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์เพื่อให้มันยอมเนี่ย
อืม อืม
คุณอนุทินกล้าเปล่า
แต่เวียดนามเคยลุยไปถึงพนมเปญไง
ก็นี่ไงครับ
นี่คือสิ่งที่เขากลัวไงจริงๆแล้วถ้าของเราเนี่ยกิฟเพนลงสักตุ้มพนมเปญเนี่ยคือจบนะ
คราวนี้ ครับ นั่นนะเพราะว่ากองทัพทำอะไรเนี่ยต้องถามรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ให้นายกต้องตัดสินใจนะผบ.เหล่าทัพไม่มีอำนาจตัดสินใจทันทีนะ
เอาเหรอ
เอาแน่นอนนะเพราะว่านายกเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะ
ดังนั้นถ้าจะบอกว่าจะเอาบอกทุกคนบอกเอากิฟเพนลงพนมเปญ
คือวันนี้เนี่ยเราใช้ กฎอัยการศึก
อืม
นะครับให้ผู้นำกองทัพคือแม่ทัพภาคที่1และแม่ทัพภาคที่2เนี่ยสั่งการกำลังพลในการป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับเราไม่ได้ทำสงครามบุกรุกเราไม่ได้ทำสงครามไปยึดแผ่นดินเขา
ค่ะ
เราทำสงครามป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับผมพูดอย่างนี้ก่อนนะแต่นี้ถ้าสมมติว่าถ้าจะทำให้สงครามมันจบ
ค่ะ อืม
ในรุ่นของเรามันอาจจะต้องยึดชัยภูมิสำคัญในฝั่งโน้นไว้
อ
เพื่อืการต่อรองนะเราถอนกำลังกลับในภายหลังเหมือนอย่างที่นานาประเทศเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละใช่
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างนี้
คือวันนี้ผบ.เหล่าทัพเนี่ยผมเชื่อเขากล้าแน่แล้วเขาตัดสินเขาตกลงใจกันแล้วล่ะตอนนี้มีแผนเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ผมเป็นห่วงนายกเท่านั้นเองเพราะว่านายกเนี่ยผมเข้าใจท่านมาจากพลเรือน
อืม
เวลามันเกิดจุดวิกฤตเนี่ยที่เขาเรียกจุด turning point ของสงครามเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดยึกยักตอนนั้นนะเสร็จนะไอ้ตอนเนี้ยพูดได้
อืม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 
ว่าเอาเลยไฟเขียวแต่พอรู้ว่า
เอาเลยอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้
ทบหรือทลหรือทอจะเข้าไป
หรือกิฟเพนจะต้องลงจริงๆ
ยึด นั่นล่ะตรงนั้นล่ะเพราะว่ายังไงผมเชื่อนายกต้องรับผิดชอบอะนะครับ
เอาละ โอ้
นะเพราะนั้นผมเป็นห่วง
เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่เดี๋ยวพี่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
ถูก เพราะว่ายังไงคุณอนุทินเนี่ยแกมาจากพ่อค้าผมเข้าใจความรู้สึกแกแล้วถ้าเป็นช่วงเวลาแบบ ตอนนั้นน่ะมันต้องนาทีต่อนาทีคุณบุ๋ม เวลามันปะทะกันแล้วเนี่ย
คือ ถ้าคุณอนุทินตัดสินใจแบบนั้นว่าจัดให้เบ็ดเสร็จให้มันหมอบและหลาบไปเลยไม่ต้องมีหือมีอือกับประเทศเราอีกแต่ถ้าอย่างนั้นคือได้ใจคนไทย
คือ
ถูกไหม
ผมใช้คำของทหารนะ
ค่ะ
ทหารบอกว่าจะจบเมื่อทำให้ศักยภาพไม่สามารถจะมาเป็นพยันตรายกับประเทศไทยได้อีก
อืม
ถามว่าจะทำยังไง
อืม
ต้องทำลายความเข้มแข็งทางการทหารของเขาจนเกลี้ยง
อืม
หรือทำลายศักดิ์ของเขาจนไม่เหลือหล่อที่จะมาเผชิญหน้าท้าทายเราได้อีก
อืม อืม
คือผมขอให้คุณอนุทินเนี่ยยืนยันคำพูดนี้ไปจนตลอดการรบอ่ะผมขอแค่นี้